พระสายญาติข้าหลนผลิตผลต้นตาลตำนานหลวงปู่ทวดนี่คือคำขวัญคู่ควรเมืองและอัตลักษณ์ของอำเภอสทิงพระแห่งนี้
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและก็ท่านอธิบดี ทุกกรมนะครับหัวหน้าส่วนราชการ นะครับ ผมขออนุญาตนำเรียนปัญหาและความต้องการของพี่น้องประชาชนในคาบสมุทรสทิงพระโดยสังเขปนะครับซึ่งใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะครับ ที่ตั้งอยู่ในขณะนี้คือในคาบสมุทรสทิงพระประกอบด้วยอำเภอระโนดนะครับอำเภอกระแสสินอำเภอสทิงพระอำเภอสิงหนคร นะครับ ซึ่งเราขนาบคาบสมุทรสทิงพระนี่ขนาบสองฝั่งทะเลนะครับฝั่งทิศตะวันออกคืออ่าวไทย ฝั่งทิศตะวันตกตะวันตกคือทะเลสาบสงขลา ฝั่งอ่าวไทยเนี่ย ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพการประมงนะครับสิ่งที่ปัญหาที่เกิดขึ้น ที่ผ่านมานะครับพี่น้องต้องเดือดร้อนรอคอยมายาวนานคือ ก็คือเรื่องเยียวยา นะครับเยียวยาชาวประมงในช่วงห่วงระยะเวลามรสุมเข้าสามเรือประมงที่ถูกจับเอาไว้แล้วก็สะสางคดีแล้วเสร็จนะครับไม่ว่าจากมาเลจากอินโดจากเวียดนามก็ดี ผสมเทียมผมคิดว่ากรมปศุสัตว์มีเยอะนะครับทราบข่าวแบบนั้นก็อยากฝากเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญก็ขอขอบคุณท่าน ธรรมนัส พรหมเผ่าที่ กล้านะครับประกาศ ชัดเจนมากครับ เรื่องการ ต่อต้านการค้า เนื้อหมู ด่านต่างๆนะครับลักลอบมาสร้างปัญหาให้กับเกษตรกรไทย ถือว่าท่านทำถูกต้องแล้วครับ เหมือนผัก ด่านประกาศที่ผ่านมาเนี่ยพริก ขนาดพี่น้องเกษตรกรปลูกไม่ทันครึ่งปี ลูกมาแล้ว มาให้คัดกันในพื้นที่กันแล้ว มาจากต่างประเทศทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องสกัดกั้นสิ่งเหล่านี้ทำให้พี่น้องเกษตรกรได้ลืมปากลืมคอนะครับก็ขอขอบคุณท่านอย่างสูงยิ่งนะครับ ที่ได้เดินทางมาเยี่ยมชมและก็ให้ความสุขพี่น้องประชาชนและก็คาดว่าหลังจากนี้ไปจะได้เป็นรูปธรรมตาม ท่านสส ซึ่งเป็นห่วงประชาชนมากทีเดียวนะครับก็ขอขอบคุณอย่างสูงยิ่งครับขอบคุณมากครับ
กรท่านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับจะได้ ขึ้นไปสู่เวทีนะครับเพื่อพบปะกับพี่น้องประชาชนนะครับพร้อมมอบนโยบายในการขับเคลื่อนดูแลพี่น้องเกษตรกรของกระทรวงเกษตรขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ที่เคารพนะครับ ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดสงขลาเขตสี่ นะครับเป็นน้องรักผมเองนะครับปรบมือเลยพี่น้อง ชื่อชื่อจริงชื่อชนพัฒน์ ชื่อเล่นชื่อเรียกว่าชื่อกิจ นะครับ ต้องขอขอบคุณ อ๋อท่านผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทุกท่านเลยนะครับเกษตรนะครับ ท่าน ผู้นำ ท้องถิ่นท้องที่ นะครับพี่น้องชาว จังหวัดสงขลา ไม่มั่นใจมาทุกอำเภอหรือเปล่าละโนดสทิงพระ กระแสสิน สิงหานคร ทั้งหมดหรือเปล่า มาครบนะครับ ต้องขอบคุณสจเต้งนะครับพี่ธนู ที่ได้บรรยายถึง ปัญหาภาพรวม ของพี่น้องที่อาศัยอยู่คาบสมุทรสทิงพระ นะครับเมื่อวาน ผมใช้เวลา อยู่จังหวัดพัทลุงทั้งวันนะครับ และวันนี้ ผมใช้เวลาอยู่จังหวัดสงขลา คิดว่าทั้งวันนะครับเดี๋ยวตอนเย็นจะเดินทางกลับ เมื่อสักครู่ท่านเลขานายกรัฐมนตรี ท่านทวีสินท่านเศรษฐาทวีสินท่านให้เลขาโทรมาว่าเวลาบ่ายสามโมงครึ่ง ท่านต้องการให้ผมไปพบที่กระทรวงการต่างประเทศ ผมก็นำเรียนท่านว่าผมยังอยู่สงขลาอยู่ไปไม่ทัน บินครับ ท่านจะหารือในเรื่องของการ ปราบปราม สินค้า ที่เข้าสู่ราชอาณาจักรผิดกฎหมาย ในเรื่องสินค้าภาคการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นซากนะครับ หมูซากวัวซาก กระบือ หรือ สินค้าภาคการประมงและพืชไร่พืชสวนที่นำสู่ราชอาณาจักรอย่างผิดกฎหมายทำให้ ราคาพืชผลทางการเกษตรเราตกต่ำ นะครับ ดังนั้นวันผู้ว่าการยาง นึกถึงยางพารา ถูกต้องครับท่านผู้ว่าการยางก็ต้องบอกนึกถึงยางพาราถูกแล้ว เพราะว่าจังหวัดสงขลา เป็นจังหวัดที่มีการปลูกยาง มาก ระดับสอง ของสิบสี่จังหวัดภาคใต้ รองจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีไม่กี่ไร่ นะครับดังนั้นวิถีชีวิตของพี่น้องก็จะเกี่ยวกับยางพารา พูดถึงยางพารา วันแรกที่ผมมา เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรมานะครับทำประมงได้กี่เดือนครับ สามถึงสี่เดือน ที่เหลือทำอะไรครับ ว่าง ส่วนอีกซีกหนึ่งก็เป็นทะเลสาบ ซึ่งเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่มีประวัติศาสตร์ที่พวกเราชาวสงขลาก็รู้กัน นะครับเป็นทะเลสาบน้ำจืด สองทะเลนะครับ มีพี่น้องชาวอำเภอละโนดอำเภอกระแสสินอำเภอสทิงพระและอำเภอ สิงหนคร อาศัยอยู่ ความจริงแล้วมันต้องอุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวปลาอาหาร แต่เหตุใด เวลาหน้าน้ำเยอะ เราเรียกว่าน้ำหลาก พวกเราก็ได้รับผลกระทบ น้ำท่วมพวกเราท่วมแปลงนา ท่วมไร่นาพวกเราเสียหาย แต่เวลาที่เราต้องการใช้น้ำน้ำแห้ง ไม่มีน้ำ ในการอุปโภค ในการทำภาคการเกษตรแต่ปัญหาที่มันยังต้องทำต่อเนื่องคือ การกระจาย น้ำซึ่งดูดมาจากทะเลสาบสงขลา ไปสู่ พื้นที่ทำการเกษตรของพวกท่าน มันไปไม่ทั่วถึง ดังนั้นนะครับ ระบบกระจายน้ำ ทะเลสาบสงขลา ไหนใครตอบให้แม่นๆว่าทั้งหมดกี่ไร่ครับ หกแสนกว่าไร่ บวกทะเลน้อย อีก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กว่าไร่ เกือบ เจ็ดแสนกว่าไร่ เป็นเรื่องเล็กไหมในการพัฒนาทะเลสาบสงขลากับทะเลน้อย ทะเลน้อยหลายคนเข้าใจว่าเป็นของสมบัติของจังหวัดพัทลุง ไม่ใช่ครับสสชลพัฒน์บอกว่าพื้นที่ทะเลน้อยส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดสงขลาใช่ไหม ของอำเภอระโนดใช่ไหม แล้วพี่น้องรู้ไหมครับว่าของดีทะเลน้อยคืออะไรครับ ควายน้ำ ควายปลัก ระบบนิเวศทะเลน้อยที่สมบูรณ์ เวลาหน้าน้ำหลากน้ำท่วมหญ้าควายก็จะดำน้ำไปกินหญ้า เวลาหน้าน้ำแล้งควายก็ใช้ชีวิตปกติเขาเรียกว่าควายสอง ฤดูฤดูแล้งก็อยู่ตามปกติ และเมื่อวานผมไปตรวจดูนะครับทะเลน้อย สิ่งที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือ วัชพืชประเภทจอก แหน ต้นกก ขึ้นเต็มไปหมด ไม่มีหน่วยงานไหนที่รับผิดชอบ ในการ จัดการกับวัชพืชพวกนี้ มันทำให้ภาพอันสวยงามของทะเลน้อย ที่มีทั้งนกหลายพันชนิด มีทั้ง นกทั้งควายทั้งทุกอย่างอยู่ในนั้นปลาอุดมสมบูรณ์ นะครับ กลับกลายเป็น ทะเลแห่งจอกและแหน สิ่งเหล่านี้นะครับผมคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงนะครับพี่จุ๊บ บอกท่านผู้ว่าครับ ต้องแก้ เร่งด่วนคือผมประสานไปยังกระทรวงทรัพย์โดยท่านปลัดกระทรวงทรัพย์ว่าเดี๋ยวผมจะรายงานท่านรองนายก ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ ว่าเราต้องหาเรือ ในการจัดเก็บพวกจอกพวกแหนนี่ก่อนเป็นเรื่องเร่งด่วน ซึ่งอาจจะต้องใช้งบประมาณที่ต้องนำเรียนท่านนายก น้อยและทะเลสาบสงขลา เราจะแก้ร่วมกัน โดยตั้งคณะกรรมการ จัดตั้งในการพัฒนาทะเลสาบสงขลาและทะเลน้อยร่วมกัน โดยท่านผู้ว่าราชการและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งสามจังหวัด จับมือกัน เอาเจ้าหน้าที่ของแต่ละกระทรวงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเป็นกรรมการ เอาปราชญ์ชาวบ้านหรือผู้นำท้องถิ่นท้องที่มาเป็นกรรมการด้วย เมื่อชาวบ้านและรัฐ เป็นกรรมการร่วมกัน การแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนของทะเลสาบสงขลา ก็จะถูกแก้อย่างยั่งยืน ไม่ใช่ทำเฉพาะจังหวัดสงขลา ถ้าทำเป็นสามจังหวัด เป็นรูปคณะกรรมการซึ่งผมอาจจะขอท่านนายกว่าให้ผมมาเป็นประธาน เดี๋ยวผมจะจัดการในการแก้ปัญหาที่สจเต้งได้อธิบายว่าไม่ว่าจะเป็นการขุดลอกการทำคันคลองรอบทะเลสาบสงขลา ทำอย่างไรต้องทำเป็นรูปธรรม มีครูบาอาจารย์ผมนะครับเล่าให้ฟังว่าท่านเป็นคนสงขลาเป็นจังหวัดที่มีบ่อเลี้ยงกุ้งเยอะที่สุด นะครับ ของประเทศไทยก็ว่าได้ แต่สภาพบ่อเลี้ยงกุ้งณเวลานี้เป็นนาเป็นบ่อล้าง มันเกิดอะไรขึ้นครับ มีโรคสารพัดโรคนะครับที่เกิดขึ้นนะครับทำลายความเสียหายพี่น้องชาวนากุ้งนะครับ ราคากุ้งตกต่ำณเวลานี้ ดังนั้นครับ เราจะมาช่วยพวกท่านว่านากุ้งเราจะทำอะไร สิ่งแรกที่พี่เต้เขาเสนอคือยกล่องของพี่น้องว่า เราจะให้นะครับกรมประมงมาส่งเสริมการเลี้ยงปูดำซึ่งเรามีตลาดอยู่แล้ว นะครับเราจะเลี้ยงกันยังไงหรือจะเลี้ยงสัตว์น้ำประเภทอื่น เพื่อมาเสริมอาชีพให้กับพี่น้องชาวสงขลา มีมติของคณะกรรมการผู้บินว่า เราจะเปลี่ยนสปก.ให้เป็นโฉนดดีไหมพี่น้อง ท่านที่เอาไปทิ้งไว้นี่ก็กลับคืนมาซะ นะครับ วันที่สิบห้า ธันวาคม กรอบกฎหมายทั้งหมดที่เราจะเปลี่ยนที่ดินสปก สี่ขีดศูนย์หนึ่งให้เป็นโฉนด จะเรียบร้อยหมด เราขณะเดียวกันเราก็ทำงานควบคู่กันไปทำงานสำรวจ นะครับสปกทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราคม เราจะเริ่มแจกโฉนดเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องคนไทยทั้งเจ็ดสิบจังหวัดดีไหมพี่น้อง นะครับไม่ใช่เฉพาะธนาคารธกสเท่านั้น เราเปลี่ยนมือได้ ตกทายาทได้ นะครับซื้อขายได้ ภายใต้ในกรอบกฎหมายของระเบียบที่เรากำหนดไว้ นั้นพี่น้องสบายใจได้ นะครับ หมดแล้วถนนนะครับคลองอาทิตย์ แน่นอนครับเมื่อมีถนนต้องมีระบบไฟนะครับมันจำเป็นอย่างยิ่งมีถนนไม่มีไฟนี่ก็ลำบากนะครับก็จะดูแล นะครับจะติดตามอย่างใกล้ชิดเรื่องนี้นะครับ เชิญท่านต่อไปเลยครับ สิ่งที่จะฝากพวกท่านไว้นะครับ ตราบใดที่ผมยังนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ปัญหาที่ผู้นำท่านสะท้อนมาทั้งหมด เราจะนำมาขับเคลื่อนนะครับไม่ใช่ว่าท่านพูดแล้วผมกลับไปแล้ว มันก็หายเหมือน ผู้แทน ประมงท่านพูดเมื่อกี้นะครับ การทำงานแบบอย่างผมไม่เอานะครับไม่ใช่ว่ากลับไปแล้วลืมหมด เราจะนำปัญหาที่พวกท่านนำเสนอ นะครับ นำมาแก้ไข ส่วนใหญ่เป็นเรื่องปัญหาของกรมชลประทาน เรื่องแหล่งน้ำการกระจายน้ำนะครับ ปัญหาเรื่องอาชีพพี่น้องชาวประมง นะครับ เหล่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะแก้เป็นรูปธรรม แล้วเมื่อแก้แล้วผมจะแจ้งให้ผู้นำท่านทราบแจ้งทางสสชนภัทรให้รับทราบให้มาแจ้งผู้นำว่า สิ่งที่ท่านสะท้อนปัญหามันเกิดประโยชน์กับพี่น้อง นะครับชาวสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา นะครับพี่น้องชาวคาบสมุทรสทิงพระนะครับ ดังนั้นมาวันนี้นะครับผมก็ไม่อยาก ให้พี่น้องมานั่งฟังผมและเสียเวลาไม่เกิดประโยชน์กับชาวบ้านเราไม่เอา นะครับก็ฝากทุกท่านนะครับปัญหาทุกปัญหาที่ท่านนำเสนอเราจะนำไปแก้ไข และปรับปรุง และทำให้เกิดประโยชน์นะครับ วันนี้พี่น้องครับผมมาไม่ได้มาคนเดียว ผมมี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดปัตตานีไหนคอซีอยู่ไหนคอซีพี่น้องตบมือเลยครับเนี่ยมานั่งฟัง นะครับมาให้กำลังใจสสชนภัทรเวลาจะพูดในสภามันต้องมีคนนั่งเชียร์ นะครับสสสัมพันธ์มยุโซะนะสสนราธิวาสสสอามินมยุโซะเนี่ยนราธิวาส นอกจากนั้นเรามีผู้บริหารกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตั้งแต่เลขาสปกว่าที่ทิบดีและทิบดีทั้งหมดยืนเลยครับพี่น้องปรบมือให้หน่อยครับ ดังนั้นครอบครัว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในยุคนี้ต้องทำงานแบบถึงลูกถึงคน ผมนะครับในฐานะเป็นเจ้ากระทรวงผมไม่มีวันหยุดราชการ ผม ผู้ใต้บัญชาผมก็ต้องทำงานเหมือนผม ท่านใดที่ไม่ติดภารกิจเราก็ มาช่วยเหลือพี่น้องนะครับ เปรียบเสมือนเกษตรกระทรวงเกษตรสัญจร นะครับพบปะพี่น้อง สดับรับฟังปัญหาและนำมาแก้นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา นะครับ พี่น้องปรบมือท่านรองนะฮะ นี่เป็นคนบ้านเดียวกับผมคนนราธิวาส นะครับขอบคุณพี่น้องผู้นำทุกท่าน ขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาทุกท่านนะครับ เดี๋ยวก็เข้าสู่พิธีการต่อไป ขอให้ท่านนะครับจงดูแลสุขภาพตัวเองครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
และ ผู้บริหารนะครับของ กระทรวงต่างๆรวมทั้ง ทั้งรองผู้ว่าการจังหวัดสงขลานะครับ เอกสารสิทธิ์นะครับสามารถที่จะแปลงเป็นทุนและก็มีความมั่นคงในอาชีพนะครับต้องกราบขอบพระคุณ นโยบายดีๆอย่างนี้นะครับ นายบรรจงราชสุวรรณนายลิขิตศรีถนนนายบุญเรืองเสนประดิษฐ์นายวิโชติสารุณีสุวรรณพงศ์ครับ ทองครับขอเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมร่วมมอบด้วยครับ โดยผู้รับมอบได้แก่ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนนางสาวนพรัตน์ไพจิตรนะครับเป็นผู้แทนมอบนะครับก็ถือว่าเป็นสักขีพยานร่วมพัฒนานะครับคุณภาพสินค้าประมงนะครับที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมใช้ชีวภาพ วันนี้ที่นำแสดงวันนี้นะครับก็ ท่านนะครับ ก็ได้
ก็วันนี้ก็ภารกิจเป็นภารกิจตรวจเยี่ยมนะฮะตรวจเยี่ยม หน่วยราชการของทางท่านรัฐมนตรีนะฮะก็ผมในฐานะสสคนเดียวของพรรคพลังประชารัฐก็ต้องต้อนรับรัฐมนตรี แล้วก็วันนี้ก็ เหล่าบรรดาชาวบ้านได้ฝากภารกิจต่างๆที่เกี่ยวโดยตรงและก็โดยอ้อมกับกระทรวงเกษตร เพื่อให้ฝากทางทางท่านรัฐมนตรีช่วยแก้ไขปัญหานะฮะวันนี้ก็ดีใจมากที่ที่ทางท่านรัฐมนตรีก็ happy เราก็พยายามทำทุกอย่าง ในยุคนี้มันต้องทำงานเท่านั้นถึงจะเติบโตนะฮะยังไงก็ happy มากๆครับวันนี้ ก็ฝากปัญหาพี่น้องประชาชนในเขตสี่ก็ฝากปัญหาต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องภัยแล้ง น้ำท่วม อ่าแล้วก็เรื่องปัญหาการใช้น้ำทางการเกษตรภาคประมงมีหลายอย่างก็ฝากให้ทางท่านรัฐมนตรีช่วยแก้ไขครับ
ต่อไปนะครับ จะขอ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับจะได้มอบหญ้าหางสัตว์พระราชทานและถุงยางชีพนะครับพร้อมด้วยผู้บริหารของกรมปศุสัตว์
ครับ ถ้ายังไงแล้วก็ฝาก ไม่ใช่เท่าแต่ชาวบ้านในเขตสี่นะฮะทั้งจังหวัดวันนี้ผมในฐานะตัวแทนของสสพลังประชารัฐ ที่มีรัฐมนตรีเกษตรที่อยู่พลังประชารัฐเหมือนกัน
กลุ่ม
หากมีปัญหาอะไรในพื้นที่สามารถแจ้งผมได้นะครับแล้วก็ผมเป็นคนทำงานอย่างเต็มที่อยู่แล้วซึ่งหลายๆคนรู้ว่าไม่ว่าเรื่องอะไรผมทำงานเต็มที่อยู่แล้วครับ ก็รู้สึกตื้นตันใจที่ ที่ท่านรัฐมนตรีก็มองเห็น ปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆของชาวบ้าน
ขอเรียนเชิญนะครับท่านรัฐมนตรีแล้วก็
รัฐมนตรีวันนี้เป็นรัฐมนตรีคนเดียวที่ทำงาน
ผู้แทน ของกรมปศุสัตว์นะครับท่านปศุสัตว์จังหวัด
สามสิบวันสี่สิบจังหวัดนะฮะวันนี้ มีคนแซวท่านรัฐมนตรีเยอะมากเป็นรัฐมนตรีคนเดียวที่ทำงานสามสิบวันสี่สิบจังหวัดครับ
ผู้บริหารของกรมปศุสัตว์ หญ้าหางสัตว์พระราชทานถุงยังชีพ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
แก่